แมวเหมียวเด็กน้อยเด็กใหญ่ มีความสุขใจเล่นกันดี เล่นกันสนุกดีสุขใจเด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง วันนี้หลวงปู่แกะ กล่องพัสดุที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ ซึ่งส่งมาจากคุณโยมแม่น้องเจเจ ส่งมาให้น้องเหมียวเด็กวัดโป่งชัยได้กินกันหลวงปู่แกะกล่องออกมา น้องเหมียวก็เล่นกันสนุกเลย หลังจากกิน ได้กินอาหารแล้ว ก็มาหยอกล้อเล่นกันในกล่อง กล่องที่เป็นภาชนะ ใส่ของส่งมาเนาะน้องเหมียวก็ได้นั่งเล่นกัน หยอกล้อเล่นกันแอบกันสนุกเลยตามจินตนาการของน้องเหมียวแต่ละน้องเหมียว บางเหมียวก็เล่นบางเหมียวก็นั่งหลับ <laughs> นอนหลับก็มีบางเหมียวก็กินอยู่ก็มีครับ น้องเหมียวมีความสุขกันดีนะด้วยความรักความเมตตาปราณีของ เอฟ ซี ที่จะส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่มีความรักความเมตตาต่อ น้องเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ เอาเหมียวเหมียวเล่นกันใหญ่ละ <laughs> เล่นกันเล่นกันทางนี้ก็มีที่เจนวรัตน์ เจนวรัตน์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วใครนอนในกล่องนี่ใครเอ่ย ใครนอนอยู่ในกล่องนี่ โอ้ชอบปากกา ชอบปากกานอนในกล่องชอบปากกานอนแล้วเอามือปิดตาด้วยเหรอลูก กลัวแสงเข้าตาเหรอ <laughs> กลัวแสงเข้าตานอนมือปิดตาด้วย เด็กๆได้กินอาหารกัน อิ่มหนำสำราญ สุขสันต์สบายใจก็เล่นกันสนุก นอนก็มีพักผ่อนก็มี กินกันแล้วก็ เล่นกันสนุกเลยน้องเหมียวเล็กเด็กน้อยเหมียวเล็กเด็กน้อยเล่นกันตรงนี้เล่นกันตรงนี้สนุกสนุกสนุก แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ อายุวันโนสุขังพลัง บุญใดๆที่ท่านปรารถนาขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ